อุ้ยเห็ดอีหยังอ่ะ
ครับได้ซ้ำนี้ครับ
ฮะเปิดได้เท่านี้จริงๆผมก็จะได้ฟ้อนได้แค่นี้เองนะเนี่ยเท่านั้นน่ะ
ได้ซ้ำนี้ครับ
ข้าเจ้าก็สิบน
ฟอน มันก็ฟอนเครื่องเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับเพิ่นยังว่าให้เอาลงอีกอยู่ครับ
นั่นแหละ ฮะ
เพิ่นยังว่าให้เอาลงอีกอยู่ครับ
โอ้ยซื้อเคียงมายังหอดราคาหอด10 ล้านเลย
รู้อย่างนี้ผมเอาวิทยุอยู่บ้านมาก็ได้ทั้งนั้นน่ะ บอกมันก็เปิดบอกแต่ว่าขอให้แฟนๆเข้าใจกันนะครับอย่าไปโพสต์ว่าโอ้ยเคียงเสียงซะหน่อยดังซะนี่ดิโอ้ยมันบอกคือเลยเนาะ
เนาะ
ถือว่าเข้าใจกันเนาะเราเข้าใจกันนะครับ นี่ถ้า FC สาวน้อย
เข้าใจกันเด้อ
FC น้องนันเราต้องเข้าใจกันว่าวันนี้เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่แบบว่ามันเนาะ
ใช่ ขอผม บางครั้งก็รอบนอกขนาดจะไม่สนุกกับเรา
ว้ายบัดไปเบิ่งขนาดนั้นเอ้ยดังแห้งๆบัดเบิ่งสาวน้อยดังที่จังขี่นี่
เอาเป็นจังซี่
ไปยังสั่นได้ปะเนี่ย
คันอยากฟังสาวหน่อยเต็มๆไปฟังอยู่อีสานบ้านเฮา มันจะได้เปิดกันเต็มๆเนาะนะครับเรียนเชิญแม่ๆเลยนะครับถ้าไป วันที่5น่าจะอยู่ที่อำเภอสูงเนินใช่ไหมบอล
จ้า
ถ้าไม่ไกลนะครับคุณแม่ลองไปฟังเครื่องเสียงเราดูที่อีสานนะจ๊ะสูงเนินไม่ไกล อ่ะอุ้งอิงไปต่อลูก
เลือกเขาสะอายค่ะ
เดี๋ยวจบจากอุ๋งอิงเราเริ่มทำการแสดงเลยนะครับ
อุ้งอิงสองเพลงอุ้งอิงสองเพลงอธิมันเตรียมเลยนะคะ
อ้าวอุ้งแหลมว่าไงอุ้งแหลม
มา
นางลงเนี้ยพอยืนอยู่ ระวังไงายนะคะ
เป็นห่วงพอดิ เอาฝากอุ๋งอิงไปกับ FC ของพี่นันนะ ครับผมฝากอีกหนึ่งศิลปินด้วยนะครับฝากน้องอุ๋งอิงด้วย
ช่วงนี้ขออนุญาตเช็คซาวด์ก่อนกันละกันนะคะ พ่อมอจ๋า เกิบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแทนหนัง ปุย หน้าบอกอุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกันอายเอ๋ยหัวใจน้องวันหูโตฟังฉันบ่พอ เว้ากะเว้าเนาะอายคนผู้หล่อใครเห็น กะมัก ฟ้าเหตุบาปคักเฮ็ดให้ความหักไก่พากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอบ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลง ย่านอายอายค นสั่งมาลองสนแนมตาเป็นห้องฮักกันไทบ้านก็คงบ่คืนกองกองว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตอกเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้มีเลือกเขาสายน้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไอายได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา คมคม ย่านอายอายคนสั่งมาลองสนแนมตาเป็นห้องหากันไทบ้านก็คงบ่คืนกองกองว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตอกเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้มีเลือกเขาสายน้องก็จึงเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไอายได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสาย น้องบ่สม อายดอก
สวดสวดจ้า
อีกสัก